โอเคครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับDrOM Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างไฟล์ http injector ของ TrueMove นะครับผม ก็มันใช้ได้เฉพาะของ TrueMove นะ โอเค ก็ให้เราเข้ามาที่เบราว์เซอร์นะครับผมแล้วก็พิมพ์ไปว่า พิมพ์ไปใน Google ว่า แป๊บนึงนะฮะ TCP นะ VPN นะหรือลิงก์เนี่ยผมจะแปะมาให้ใต้คลิปนะครับผม โอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาเนี่ยก็ให้เราเข้าที่อันนี้อันแรกเลยนะ เดี๋ยวผมเข้าเซิร์ฟเอเชียดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์ผมจะให้ไว้ใต้คลิปเนาะจะได้ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้อินเทอร์เน็ตไม่ทำงานนะครับ คือจะบอกว่าความเร็วเน็ตอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็มาจากตัวเครื่องด้วยนะครับเพราะว่า แบบการ VPN พวกนี้มันใช้ตัวเครื่องนะใช้ CPU นะครับถ้าเครื่องแรงก็เร็วนะครับแต่ถ้าเครื่องช้าๆเหมือนผมเนี่ยมันก็นั่นแหละครับ ตอนนี้รู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตไม่ทำงานนะครับ ก็ รอครับ มันช้ามาก โอเคมาแล้วนะครับ ก็ ผมแนะนำว่าให้เป็น5วันนะถ้า7วันเนี่ยก็คือมันจะจำกัดจำนวนคนนะครับในการสมัครนะฮะ คุณต้องสมัครให้ทันนะครับผมเดี๋ยวผมทดลองอันนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันสมัครได้ 900,000 คนต่อวันนะครับซึ่ง อย่างอื่นเนี่ยไอ้พวกนี้ก็น่าจะเต็มหมดแล้วนะครับ ก็ผมแนะนำว่าให้สมัครตอนเที่ยงคืนเนาะถ้าใครอยากได้แบบแรงๆนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็ คือเว็บมันจะช้ามากนะครับมันจะเป็นบางครั้งนะฮะ นะครับก็นั่นแหละครับก็รอไปนะครับ เว็บมันจะช้าเป็นบางครั้งนะฮะ ซึ่งมันช้ามากๆนะครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนแล้วกันนะฮะ นะครับผมก็รอก็มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับก็ให้เราเนี่ย สร้างมาเลยนะครับก็เราจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะผมก็จะเอา Dr. Om นะครับ0007แล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่เป็น123นะครับแล้วก็กดไอ้ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอไปนะครับ ก็ขี้เกียจรอนะครับ ถ้ามันได้นะครับมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับให้เรา copy มานะครับส่วนนี้ผมมีเรียบร้อยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอหาก่อนแป๊บนึงนะฮะนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่แอปของแอป http injector นะครับ http injector นะครับ ก็ให้เรามาที่ไอ้3ขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ตั้งค่า SSH นะครับ มาก็ เราจะเจอนะครับผม โอเค ก็ เราให้ใส่อันนี้ก่อนนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ SSH นะครับ ก็ให้เราใส่ตรงนี้นะครับ ตรงที่เราใส่มานะครับ อันนี้ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ ถ้าใครอยากได้เนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมช่วงนี้นะครับ ผมใช้ของ dtac เนาะ โอเค ก็รหัสผ่านก็เมื่อกี้เราสมัครมา 123 นะครับให้เราใส่ 123 ไป พอร์ตนะครับ ให้เราใส่ 22 นะครับ แล้วก็ ฮุกเนี่ยนะครับ ให้เราใส่เป็นหมายเลขนะครับไอ้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นบัญชีของประเทศไทยเนาะ นะครับ พอกรอกเสร็จแบบนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็กด back กลับนะฮะ แล้วก็มาที่ สามขีดเหมือนเดิม หรือเข้าที่ตั้งค่านะครับ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะได้ง่ายๆกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ก็ จะเห็นคำว่าตั้งค่าขั้นสูงนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ การเชื่อมต่อ SSH โดยตรงนะครับ ก็ติ๊กอันนี้อันเดียวพอนะครับ แล้วก็กดเริ่มนะครับ อันนี้ก็มาเสี่ยงดวงกันนะครับ ว่าใครจะติดไม่ติดนะฮะ ส่วนอันนี้นะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรผมก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ คือผมใช้ dtac นะครับ ซึ่ง มันเชื่อมต่อไม่ได้แน่นอน 100% นะครับ เพราะว่าคือประเด็นคือบ้านผม dtac มันแรงนะครับ แล้วก็ True Move มันไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับ ก็สังเกตดูแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าท่านใด อยากติดตามผลงานเน็ตฟรีใหม่ๆนะครับ อัปเดตก่อนใครเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มาใหม่นะครับสำหรับคนเก่าก็ไม่ต้องกดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ